เคยสงสัยไหม ทำไมเล่าปี่ถึงตามหากุนซืออย่างขงเบ้งแทบพลิกแผ่นดิน หลายคนอาจมองว่าทหารเก่งกล้าคือหัวใจของชัยชนะ แต่สามก๊กสอนให้รู้ว่ากุนซือต่างหากที่สำคัญกว่า ลองนึกภาพนะ ทหารกล้าก็เหมือนดาบที่คมกริบ แต่ถ้าไม่มีคนวางแผน ไม่มีคนรู้จุดอ่อนศัตรู ดาบนั้นก็ฟาดฟันไปอย่างไร้ทิศทาง เหมือนโจโฉที่มีทหารมากมาย แต่ท้ายที่สุดก็ยังต้องพึ่งสติปัญญาของกุยแก ขงเบ้งเคยกล่าวไว้ว่า การรบชนะโดยไม่ต้องรบ คือสุดยอดแห่งชัยชนะ นั่นหมายความว่า กลยุทธ์ที่ดีสามารถลดการสูญเสีย และนำมาซึ่งชัยชนะที่ยั่งยืนได้ คิดดูสิ ถ้าเล่าปี่ไม่มีขงเบ้ง จะสามารถสร้างก๊กของตัวเองขึ้นมาได้หรือ จะสามารถรับมือกับอุบายของโจโฉได้ไหม คำตอบคือยากมาก เพราะกุนซือคือมันสมองของกองทัพ เป็นผู้วางหมากกำหนดทิศทาง ดังนั้นอย่ามองข้ามความสำคัญของความคิดเหนือกำลัง เพราะบางครั้งการมีกุนซือที่เฉลียวฉลาดยังดีกว่ามีทหารที่แข็งแกร่งเป็นร้อยเป็นพัน